สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสอง เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนอ ใครจะได้ไปแมนยูลุ้นแย่งตัวลิเวอร์พูลหลังต้นสังกัดแข้งเป้าหมายสอดใจตัดใจปล่อยแล้วในขณะนี้โดยแมนยูลุ้นแย่งตัวกับทางลิเวอร์พูลคว้าตัวแข้งเป้าหมายหลังจากต้นสังกัดสอดตัดใจปล่อยในช่วงตลาดนักเตะในช่วงพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้นะฮะฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังบอกว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลสองทีมคู่ปรับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสจะคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง มาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในช่วงซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าวระบุเลยว่าไบรตันอาจจะตัดปล่อยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ยังเหลือสัญญาจะถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า หลังรู้นะว่ามีหลายทีมสนใจกระชากตัวไปร่วมงาน เช่นแมนยู ลิเวอร์พูล รวมไปถึงเชลซี ซึ่งสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางดาวเตะไว้สิบปีรายนี้ได้มากกว่านกนางนวล ซึ่งตอนนี้รับทรัพย์อยู่ที่สัปดาห์ละ ห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองจุดหนึ่งสอง ล้านบาท สูงเป็นลำดับต้นๆของสโมสรในขณะนี้แล้วทำให้ทางไบรตันพร้อมจะพิจารณาข้อเสนอ หากมีทีมที่สนใจในตัวของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ยื่นเข้ามา ซึ่งคาดกันว่าอาจจะตอบตกลงหากได้ค่าตัวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ ไหวไหม ผีแดงอัปเดตอาการบาดเจ็บของแรชฟอร์ดก่อนจะบู๊กับทางเซบีย่านะ โดยเดอะมิเรอร์นะฮะสื่อชื่อดังเมืองผู้ดีรายงานข่าวนะว่าแมนยูทีมอันดับที่สี่ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจไม่เสี่ยงใช้งานมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงตัวเก่งของทีมในศึกยูโรปาลีกรอบแปดทีมนัดแรกที่จะเปิดบ้านต้อนรับเซบีย่าทีมอันดับที่สิบเอ็ดลาลิก้าสเปนในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายนนี้ซึ่งแรชฟอร์ดเพิ่งจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาหนีบจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ทางแมนยูเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะต้องถูกเปลี่ยนตัวนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ก่อนเข้ารับการสแกนเมื่อวันนี้เพื่อตัดสินใจนะว่าจะใช้บริการในศึกยูโรปาลีกปะทะกับทางเซบีย่าหรือไม่ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าแมนยูจะยังไม่เสี่ยงให้แรชฟอร์ดลงเล่นในเกมนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเจ็บหนักจนต้องพักยาวเนื่องจากปีศาจแดงยังต้องลุ้นแชมป์อีกสองรายการในรายการนี้ทั้งยูโรปาลีกที่เข้ามาถึงรอบแปดทีมและก็ เอฟ เอ คัพที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศพบกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรวมถึงยังต้องลุ้นท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกในช่วงเก้านัดสุดท้ายเพื่อจะคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการหน้าเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูของเรา เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เอาได้ไงแมนยูเต็งคว้าฟาตีหลังบาร์เซโลนาเตรียมจะปล่อยตัวนะ โดยทางนี้นะผมฟาตีต้องตกเป็นตัวสำรองในทีมของชาบีเอร์นันเดสในรายการนี้ แม้จะทำได้มากถึง เจ็ด ประตูและก็อีก สาม แอสซิสต์ในทุกรายการ แต่ด้วยสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ของบาร์เซโลนาทำให้พวกเขาอาจจะถูกบีบให้ต้องขายผู้เล่นหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวว่าบาร์ซ่าเลือกที่จะเก็บผู้เล่นอย่างเฟอร์รานโตเรสและก็บราฟินญาเอาไว้ และเลือกที่จะขายฟาตีแทน เพราะนักเตะสามารถจะขยายขายได้ในราคาที่สูง ซึ่งมีปีศาจแดงแมนยูที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และก็พร้อมจะคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีถูกทางจอร์จเมนเดสเสนอให้เป็นกับหลายสโมสรในยุโรปมาแล้ว นอกจากนั้นโบรีฟาตีพ่อของเขายังกระตุ้นให้ลูกชายออกจากทางบาร์เซโลนาเพราะเชื่อว่าฟาตีนั้นได้รับโอกาสในการลงสนามไม่มากพอต่อความก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข้งในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอริกเซ่นแปลกใจทำไมแคโรรอดใบเหลืองหลังเสียบอีกโหดอีกครั้ง โดยคริสเตียนเอริกเซ่นกองกลางเชิงสูงของแมนยูยอมรับตนรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยนะที่ดังแอนดี้แคโรกองหน้าสายดุไม่ได้รับใบเหลืองจากจังหวะเข้าเสียบโหดในเกมที่ผีแดงชนะเรดดิ้งในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งดาวเตะชาวเดนมาร์กนั้นหวนกลับมาลงสนามให้กับแมนยูได้แล้วในเกมที่ต้นสังกัดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดทุบท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไป สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทางเอริกเซ่นในวัย สามสิบเอ็ด ปีนั้นได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าหลังจากที่โดนแคโรเสียบอย่างรุนแรงในเกม เอฟ เอ คัพในช่วงต้นปีนี้ และก็ส่งผลให้เขาต้องพักรักษาตัวไปนานเลย โดยเจ้าตัวเปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่ารู้สึกบางอย่างปกติแล้วถ้าคุณหมุนข้อเท้าคุณจะรู้สึกอะไรนิดหน่อย ผมเนี่ยยืนขึ้นได้แล้วก็รู้สึกดี แต่หลังจากนั้นผมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกบริเวณน่องและก็ส่วนที่สูงจากน่องผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักฉะนั้นเราก็ยิงประตูดังนั้นทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเราชนะเรดดิ้งหลังจบเกมผมหวังว่าจะไม่มีอะไรรุนแรงแต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นขณะเดียวกันอดีตสตาร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็อินเตอร์มิลานยืนยันแล้วว่าตนนั้นไม่เคยมีความคิดที่จะแก้แค้นเพียงแค่รู้สึกงงงวยว่าทำไมแคโรถึงไม่โดนใบเหลืองไม่ผมไม่ใช่คนประเภทนั้นคิดแก้แค้นอะไรหรอกนะบางทีเป็นช่วงปี เก้าสิบเก้า มันอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ไม่ใช่แบบนั้นอย่างแน่นอนนะ สำหรับผมแล้วเรื่องที่แปลกใจก็คือแคโรเนี่ยไม่ได้ไปรับใบเหลืองหรืออะไรทั้งนั้นแบบนั้นหลังจากที่นั้นไม่นานแคโรก็ได้สองใบเหลืองโดนไล่ออกไปแต่ไม่เลยมันไม่ใช่แนวทางของผมที่จะคิดแก้แค้นในครั้งนี้อีริกเซ่นนะผมก็ได้กล่าวปิดท้ายนะฮะในครั้งที่เขาโดนเสียบแบบโหดในครั้งนั้นเกือบไม่รอดมาเล่นในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ มิลานงานเบาซัดแล้วนาโปลีไร้โอซิมเฮมบุกฟัดเกมหูใบใหญ่นะ โดยงานที่ทางการนะฮะเมื่อนาโปลีทีมจ่าฝูงเซเรียอาได้เผยรายชื่อนักเตะชุดบุกไปเยือนเอซีมิลานทีมร่วมลีกฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมนัดแรกในวันพุธที่ สิบสอง เมษายนออกมาแล้วโดยปราศจากวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าตัวอันตรายที่ยิ่งเจ็บ ที่ยังเจ็บไม่หายในเวลานี้โดยโอซิมเฮมสตาร์ทีมชาติไนจีเรียบาดเจ็บขณะปลีกตัวไปเล่นทางทีมอินซีมรกตและก็พลาดการรับใช้ต้นสังกัดในเกมลีกมักกะโรนีสองนัดโดยพวกเขาโดนปีศาจแดงดำบุกมาถล่มไปถึง สี่ต่อศูนย์ และนัดกันยกทัพไปสยบ เลสเซ่นะฮะไป สองต่อหนึ่ง โดยมีการคาดหมายกันว่าอยู่ก่อนแล้วนะว่าพ่อค้าแข้งแอฟริกันจะลงบู๊ในเกมหูใบใหญ่นัดแรกในช่วงกลางสัปดาห์นี้เนื่องจากยังไม่ได้ซ้อมกับทีมจนที่สุดแล้วทางกุนซือโรซานโด สปาเลติก็ได้เผยรายชื่อนักเตะที่จะบุกไปเยือนสังเวียนแข้งซานซิโร่ผ่านทางทวิตเตอร์โดยไม่มีโอซิมเฮมอยู่ในโผกองหน้าซึ่งงานนี้ประกอบไปด้วยควินซ่าควารัสเตเรียเออริงโลซานโนมาชิโอโปริตาโนและก็จาโคโมรัสปาโยรี โดยสำหรับทางโอซิมเฮนในช่วงซีซั่นนี้เขาพังประตูให้กับทางนาโปลีไปแล้ว ยี่สิบห้า ลูกในทุกรายการและก็มีการคาดหมายกันว่าบรัสไปดรีจะได้ออกสตาร์ทแทนที่เขาในเกมบุกกับทางมิลานร่วมกับทางควารัสเตเรียในแผงหัวหอกในครั้งนี้ครั้งนั้นก็ดีนะฮะทีมของสปาเลติทำศึกอาเซเรียอานัดต่อไปต้อนรับเวโรนาวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนก่อนจะฉากกับปีศาจแดงดำนัดสองในรังในรังของตนเองวันที่ สิบแปด เมษายนโดยเชื่อว่าโอซิมเฮมจะเรียกความฟิตกลับมาลงเล่นเกมชี้ชะตาต่อการเข้ารอบตัดเชือกถ้วยแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ เอาแล้วยังไงแมนยูขึ้นแท่นเต็งแข้งคว้าแข้งเนื้อหอมหลังคู่แข่งถอนตัวไม่สู้ราคาในครั้งนี้โดยปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวกลายเป็นทีมเต็งจะคว้าแข้งเนื้อหอมรายนี้มาร่วมทัพโดยงานนี้ทางเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวนะฮะว่าปีศาจแดงมีโอกาสสูงที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางเบอร์มิงแฮมนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษในเวลานี้และถือเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพลำดับต้นๆของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามจากการรายงานพอจอยผู้สื่อข่าวสายหงส์แดงลิเวอร์พูลระบุเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นล้มแผนในการคว้าตัวเบลลิงแฮมเป็นที่เรียบร้อยเพราะจ่ายค่าตัวที่คาดกันว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไม่ไหวซึ่งสื่อดังแดนผู้ดีรายงานเพิ่มเติมแต่ว่าจากกรณีดังกล่าวทำให้แมนยูนั้นก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งที่จะได้เบลลิงแฮมมาร่วมทีมและน่าจะเป็นการเสริมทัพเพื่ออนาคตยาวของทีมเพราะทางเบอร์มิงแฮมเพิ่งจะอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองส่วนกองกลางตัวหลักของปีศาจแดงอย่างคาเซมิโร่ และคริสเตียน เอริคเซ่นอายุเกิน สามสิบ ปีกันหมดแล้ว เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแมนยูจะได้จูดมาร่วมทีมไหมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ